ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาเรียผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมและสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาล้มยักษ์กันนะครับผมนะโดยเซตที่พี่จะนำมาใช้นั่นก็คือทูชิตะนะครับผมนะผลประตูกับทางด้านของหมัดอิเล็กทริกคราวนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเซตล้มยักษ์นี้จะล้มยักษ์ได้หรือเปล่ายักษ์ในที่นี้ผมก็คือแบบว่าเป็นผลพระอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะเสียงใครมากระโดดอะไรแถวนี้วะอ๋อไอ้นี่ล่ะผลพระเราบึ้งอะเฮ้ย ปึ้งนี่เป็นไง โอ้โห กูวางตำแหน่งผิดเย็ดเข้เขาหนีไปได้คุณผู้ชม <laughs> นะฮะ ไป โอ้โหมึงจะเล่นอะไรขนาดนั้น เอาวะ เฮ้ยไม่ถึงได้ไงวะ เอาวะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ไหนวะไปไหนหรอวะ เฮ้ยนี่ไงพามาแล้ว ยักษ์ตัวนี้ยังไง ไททันเหรอมึงอ่ะ เอาหน่อยดิ มึงเป็นเผ่าเงือกเฟ้ย มาสู้ในมิติกูนี่มา เฮ้ ได้ข่าวว่าเคนเยอะเหรอมึงอ่ะฮะ เรียบร้อยแตกดูสุดสวยโอ้โห กว่าจะได้นะครับผมมันน้องๆจริงๆแล้วเนี่ยเซตนี้เนี่ยพี่ไปลองเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะผลปรากฏว่าโดนตบยับเลยนะครับผมนะน้องๆพระแม่งมึงก็เก่งเกินนะครับผมนะฮะถามว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยคิดได้ยังไงนะครับผมนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคือทำคลิปไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบโดนผลพระไงตบไง ก็อยากจะเอาคืนบ้างนะครับผมนะโดยการที่คิดคอนเทนต์ขึ้นมานะครับผมนะโดยการที่เราจะใช้เซตอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเซตดาบเซตผลเซตหมัดนู่นนี่นั่นเอามาสู้กับผลพระนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าพระนั้นเป็นยักษ์อะไรอย่างงี้นะฮะตัวมันใหญ่อะไรงี้เอาจริงๆนะผมนะฮะเวลาเราเล่นผลพระหรือว่าเราใช้มันเนี่ยคือเราไม่รู้สึกอะไรนะแต่ว่าถ้าเราโดนมันไล่ตบหรือว่าไล่ตีเนี่ยแม่งโคตรหมั่นไส้เลยคือแบบโอ้โหเฮียกูโดนผลอื่นฆ่ากูยังรู้สึกว่าแบบกูไม่ปวดใจเท่ากับผลพระฆ่ามันเป็นผลที่แบบส้นตีนมากอะครับน้องๆนายว่างพีๆกับเราเปล่าเปี้ยวเอ้ยมันยังไงวะ เฮ้ยโดน โดนโอ้โห กูโดน skill ของผลมอนนะครับผมน้องๆเอาเรื่อง นี่ไงอยู่ดีๆไม่ว่าดีกูอะชอบเลย <laughs> ชอบป่วนชอบอะไรเขาไปเรื่อยนะครับน้องๆเอาฟาร์มมึงก็ฟาร์มแบบไม่สนโลกสนอะไรเลยเนาะ กูมา PvP ด้วยเนี่ยฮัลโหล ตายไม่ตายอะครับน้องๆ เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยแม่สงสัยเขาจะเป็นพระพิการนะครับผมนั่งวีลแชร์ด้วยครับน้องๆขนาดกูมา PvP ด้วยมึงยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะครับผมนะมึงคนหรือบอทเนี่ยงงเหมือนกันนะครับผมนะทองเอาว่ามันยังไงยังไงยังไงเอ้ามึงเห็นกูมีชีวิตปะเนี่ยเฮ้ยทำไมวิ่งผ่านไปชิวๆอย่างนั้นเลยวะงงเลย นี่ไงกูเจอผลพาแล้วนะครับผมนะน้องๆ โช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 เฮ้ยมันหลบเก่งยังวะมันไม่ใช่หลบเก่งคือมันไม่ได้เปิด PvP นะครับผมนะน้องๆโอ้ยสภาพนะครับผมน้องๆไม่มีพาให้ตบเลยนี่กูเจอพาแล้วเฮ้ยมันเปิด เอาว่ามึงเจอกูแน่ชาย อะตะตะตะ จะเล่นหนังอินเดียกูละน้องออกมาออกมาฮ่าเดี๋ยวมึงก็ออกมากูดูทรงแล้วเอาไอ้สัตว์ไม่ออกวะ นี่จะเล่นหนังอินเดียกับพี่เหรอน้อง นี่ไงเรียบร้อยโอ้โหจะมาดูเชิงกับพี่ถามว่าคนที่พี่ฆ่าเมื่อกี้นี้มันใช่ผลพาไหมใช่นะครับผมนะเพียงแค่ว่ามันไม่ได้แปลงร่างนะครับผมน้องๆแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอผลพาที่แบบฉบับแบบตึงๆเลยไงยังไม่เจอไงว้าวตรงนี้ก็PvP กันอยู่เหรอโอเคนะครับผมนะฮะโอ้โหเผาไม่เกี่ยวมันเปิดเผาแล้ววะแต่ว่าดูซิว่าเผากับเผาเนี่ยมันจะยังไง เอ้ย กูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห กูโดนอะไรบ้างวะเนี่ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่เปิดเผาตายโอ้แม่เจ้า โอ้ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไอ้ กูฆ่าเขาได้กูออกมากูตายพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับผมน้องๆเอาจริงๆนะครับบทที่กูจะทำคลิปแบบฆ่าพระฆ่าอะไรเงี้ยแม่งก็ไม่มีพระสักตัวเลยไอ้พระตึงๆมึงไปไหนหมดวะเดี๋ยวเฮ้ยเราเช็คระยะไกลก่อนเลยแล้วกัน เปิดนั่นไงกูว่าแล้วเปิดนะครับผมน้องๆมี damage ด้วยจัดก่อนเลยแล้วหนึ่ง มึงต้องการอะไรประเทศไทยต้องการมึงอยู่มึงรู้เปล่า จมน้ำตายไปซะมึงอ่ะ เฮ้ย มันเอาอะมันเอาเด็กมันเอา เฮ้ยกูจะตายแฮแล้วเนี่ยเฮ้ย เชี่ยแม่งโคตรตึง เฮ้ยไม่ถึงว่ะ เฮ้ยมึงเผาอะไรเนี่ยว่ายน้ำไวจังอ่ะ อ๋อมันวิ่งบนน้ำมันวิ่งบนน้ำได้ กูจะแพ้แม่งหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยผลแม็กบ้า กูสู้อย่างนี้ไม่ได้เปรียบหรอกกูต้องสู้ในประตูของตัวเองเว้ย นี่ไง เรียบร้อยสู้ในน้ำเนี่ยยังไงก็เสียเปรียบเพราะว่าผลแม็กบ้าเนี่ยมันเหมือนวิ่งบนพื้นไงแต่เราอยู่ในน้ำเราความเร็วเขาเราช้ากว่าอยู่แล้วไงเราก็เลยต้องเอามาสู้ในมิติของเราดีให้เราเป็นผลประตูถ้าเราเป็นผลอื่นก็กูแย่เลยนะครับผมน้องๆโอเคเดี๋ยวผมได้คุยนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะกับการที่เราจัดเซตมาตบผลพระก็รู้สึกว่ามันได้อยู่นะแต่ว่าในกรณีนี้แหละยังไม่เจอตึงนะครับผมนะฮะในคลิปถัดไปอาจจะต้องเจอตึงหน่อยละนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปแบบว่า basic warm ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะเป็นคลิปแรกกับการที่เรานั้นอาจจะล้มยักษ์นั่นเองนะครับผมนะฮะใน EP ต่อไปนะครับผมนะอยากให้พี่ใช้ผลอะไรหรือว่าใช้ดาบอะไรใช้หมาอะไรในการล้มยักษ์เนี่ยก็สามารถที่จะจัดเซตให้พี่เลยนะครับผมนะฮะผลปรากฏว่ามีคนเข้ามาได้ยังไงวะเฮ้ย มึงเข้ามาได้ยังไง มึงเข้ามาได้ยังไงกูยังไม่ไปไหนเลย เฮ้ยมึงเข้าใจได้ผิดหรือเปล่าไอ้ชาย เอ้าประตูเดียวกันเฉยว่ะฮะมันใช้มิติเดียวกับกูปะเนี่ย เกินปุยมุยนะครับผมน้องๆงงเลยโอเคผมนะสำหรับคลิปนี้รับกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
So you're still thinking.